หญิงสาวท้องอ่อนถูกสามีทำร้ายต่อหน้าทุกคนกลางออฟฟิศ ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยจนกระทั่งเสียงฝีเท้าของชายคนหนึ่งดังขึ้นจากทางเดิน ชายคนนั้นคือใคร และเหตุใดคำพูดเพียงประโยคเดียวของเขา ถึงทำให้ทั้งออฟฟิศต้องนิ่งเงียบและชีวิตของคนหนึ่งต้องพังไม่เหลือชิ้นดี หญิงสาวท้องอ่อนยืนอยู่กลางออฟฟิศใหญ่ มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะกุมท้องที่เริ่มโตขึ้น เพื่อนร่วมงานรอบข้างเงียบสนิท มีเพียงเสียงพัดลมเพดานหมุนช้าๆดังหึ่งในอากาศ สามีของเธอผู้จัดการฝ่ายขายในบริษัทเดียวกัน ยืนจ้องเธอด้วยสายตาเย็นชา เธอกำลังโกหกฉันใช่ไหมว่าลูกคนนี้เป็นของฉัน เสียงของเขาดังลั่นจนเอกสารบนโต๊ะสั่นสะเทือน หญิงสาวสะดุ้งน้ำตาคลอ พี่อย่าพูดแบบนั้นฉันไม่เคยทรยศพี่เลย แต่คำพูดของเธอยังไม่ทันจบ เขากลับถีบเข้าที่หน้าท้องของเธอเต็มแรง เสียงร้องเจ็บปวดดังขึ้น ทุกสายตาในออฟฟิศหันมามองพร้อมกัน เธอล้มลงกับพื้นมือกุมท้องแน่น เลือดซึมออกมาจากปลายกระโปรงสีขาว เสียงร้องไห้ของเธอปนกับเสียงกรีดร้องของเพื่อนร่วมงานหญิง บางคนรีบโทรแจ้งรถพยาบาล บางคนวิ่งเข้ามาช่วยพยุงเธอขึ้น แต่ชายคนนั้นกลับยืนนิ่ง เหมือนทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพียงเรื่องธรรมดา เธอสมควรได้รับมันถ้าคิดจะหลอกฉัน เขาตะโกนซ้ำด้วยความโกรธ ไม่นานนักเสียงรองเท้าหนังดังมาจากปลายทางเดิน เสียงนั้นหนักแน่นเยือกเย็นและทรงอำนาจ ทุกคนเงียบลงทันทีเมื่อเห็นชายวัยกลางคนในชุดสูทสีเทา ใบหน้าของเขาเข้มขรึมดวงตาคมจ้องตรงมาที่ลูกเขยอย่างเดือดดาล นายทำอะไรกับลูกสาวฉัน เสียงของประธานบริษัทพ่อตาของเขาดังสะท้อนทั่วทั้งชั้น ชายหนุ่มหน้าถอดสีทันที ผม ผมแค่เข้าใจผิดครับท่าน แต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบ ประธานเดินเข้าไปตบหน้าเขาอย่างแรงจนเซไปชนโต๊ะ เข้าใจผิด นายทำร้ายผู้หญิงที่กำลังท้องกับลูกของนายเอง น้ำเสียงของประธานเต็มไปด้วยความโกรธที่แทบระเบิดออกมา เพื่อนร่วมงานทุกคนต่างก้มหน้า ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจแรง หญิงสาวถูกรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ในขณะที่เสียงของพ่อตายังคงดังต่อเนื่องอยู่ด้านหลัง ตั้งแต่วันนี้นายถูกไล่ออกจากบริษัท และฉันจะให้ทนายดำเนินคดีจนกว่านายจะต้องชดใช้ร้อยเท่า เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดังขึ้น พวกเขาเข้ามาพาชายหนุ่มออกจากออฟฟิศ เขาพยายามดิ้นแต่สายตาทุกคู่ที่จ้องกลับมาเต็มไปด้วยความรังเกียจ เขารู้ในใจว่าทุกอย่างจบลงแล้ว แต่สิ่งที่ยังไม่จบคือเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นในมือของประธาน เขารับสายด้วยสีหน้าเครียด ว่าไงอาการของลูกฉันเป็นยังไง เสียงจากปลายสายทำให้เขาเงียบไปครู่หนึ่ง มือของเขากำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นบนหลังมือ บรรยากาศในออฟฟิศเงียบงันอีกครั้ง มีเพียงเสียงหายใจหนักๆของชายชราที่พยายามกลั้นอารมณ์ไว้ น้ำเสียงของหมอจากปลายสายสั่นเล็กน้อย เธอยังไม่พ้นขีดอันตรายครับเรากำลังผ่าตัดช่วยเด็กออกมา หัวใจของประธานเต้นแรง ภาพใบหน้าของลูกสาวในวัยเด็กผุดขึ้นมาในหัว เสียงหัวเราะของเธอเสียงเรียกพ่อที่เคยสดใส บัดนี้กลับเหลือเพียงเสียงหายใจเบาๆผ่านเครื่องช่วยชีวิต เขากำโทรศัพท์แน่นจนสั่น น้ำตาลูกผู้ชายเริ่มเอ่อขึ้นแต่เขายังคงยืนนิ่ง ทุกคนในออฟฟิศต่างหลบสายตาไม่มีใครกล้ามองตรง ประธานหมุนตัวเดินออกจากห้อง รองเท้าหนังขัดเงาของเขากระทบพื้นกระเบื้องดังกึกกึกไปตลอดทาง รอบตัวเงียบสงัดเหมือนเวลาหยุดหมุน ที่ลานจอดรถ เขาเปิดประตูรถเบนซ์สีดำแล้วขับออกไปด้วยความเร็วสูง สายตาจ้องไปข้างหน้าแต่ใจกลับสั่นสะท้านด้วยความกลัว บนท้องฟ้ามีเมฆสีเทาทึบลมแรงพัดกระจกสะเทือน ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนร่วมรับรู้ถึงความเดือดดาลและเจ็บปวดของชายชรา เมื่อถึงโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่รีบออกมาต้อนรับแต่เขาไม่พูดอะไร เพียงพุ่งตรงไปยังห้องผ่าตัดที่มีไฟสีแดงติดอยู่เหนือประตู เขายืนอยู่ตรงนั้น มองผ่านกระจกเล็กๆไปยังร่างของลูกสาวที่นอนนิ่ง มือของเธอซีดขาวดวงหน้าอ่อนแรง เขาอยากจะตะโกนแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา นาทีผ่านไปเหมือนชั่วโมง เสียงหัวใจของเขาดังก้องในหู ในที่สุดไฟสีแดงก็ดับลง ประตูห้องผ่าตัดเปิดออกพร้อมกับแพทย์ในชุดเขียวเดินออกมา ทุกคนหยุดหายใจ คุณพ่อครับเด็กปลอดภัยแต่แม่ยังไม่ฟื้น เสียงนั้นเบาแต่กลับหนักแน่นราวกับก้อนหินหล่นใส่ใจชายชรา เขาแทบทรุดลงตรงนั้น แต่ยังฝืนเดินเข้าไปข้างใน ลูกสาวของเขานอนอยู่บนเตียง เครื่องช่วยหายใจส่งเสียง ปี๊บปี๊บอย่างสม่ำเสมอ มือของเธออุ่นเล็กน้อยเขากุมไว้แน่น พ่ออยู่นี่นะลูกไม่ต้องกลัว เสียงของเขาสั่นแต่หนักแน่น พ่อจะไม่ให้นายคนนั้นแตะต้องชีวิตลูกอีกแม้แต่นิดเดียว ข้างๆเตียงมีเด็กทารกตัวเล็กนอนอยู่ในตู้อบ ใบหน้าแดงระเรื่อดวงตาหลับสนิท ชายชรามองเด็กคนนั้นแล้วน้ำตาก็ไหลอีกครั้ง หลานของพ่อเจ้าตัวน้อยพ่อจะเลี้ยงดูเอง ในขณะเดียวกันที่อีกมุมของเมือง ชายหนุ่มที่ก่อเหตุเดินอยู่ในตรอกแคบๆเสื้อสูทที่เคยหรูหรากลายเป็นผ้าเก่าขาดขาด ใบหน้าซีดเหงื่อไหลอาบแก้ม เขาถูกสังคมประณามไม่มีที่ให้กลับไป โทรศัพท์ในมือของเขาสั่น เป็นเบอร์ของทนาย คุณถูกสั่งยึดทรัพย์สินทั้งหมดรวมถึงบ้านและรถ เขาชะงักหัวใจเต้นแรง ไม่มันต้องมีทาง แต่เสียงปลายสายตอบเพียงสั้นๆ ท่านประธานจะให้คุณชดใช้ทุกบาทที่ลูกสาวเขาเสียไป เขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่มืดครึ้ม ฝนเริ่มตกลงมาเป็นสาย หยดน้ำเย็นเฉียบกระทบใบหน้าแต่กลับไม่เย็นเท่าความกลัวในใจ ในขณะเดียวกันภายในโรงพยาบาล ลูกสาวของประธานเริ่มขยับนิ้วช้าๆ เสียงของเครื่องช่วยหายใจยังดังต่อเนื่อง แต่ตอนนี้มีเสียงกระซิบของพ่อแทรกอยู่เบาๆข้างหู ลูกพ่อหลับให้สบาย พ่อจะจัดการทุกอย่างเอง เขาหันไปมองทารกในตู้อบอีกครั้ง สายตาของเขาอ่อนโยนลง แต่มุมปากกลับแน่นด้วยความตั้งใจ เพราะในใจของประธานตอนนี้ ไม่ได้มีเพียงความเศร้า แต่ยังมีแผนการบางอย่างที่เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน คืนวันนั้นฝนยังคงตกไม่หยุด ฟ้าผ่าดังสนั่นเป็นระยะเสียงสายฟ้าสะท้อนกับตึกสูงของเมือง ในห้องพักผู้ป่วยชั้นบนสุดแสงไฟสลัวลอดผ่านม่านบาง ประธานนั่งเงียบอยู่ข้างเตียงลูกสาวมือหนึ่งจับมือเธอไว้แน่นอีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์ เขาโทรหาทนายส่วนตัวทันที ผมต้องการให้เริ่มการดำเนินคดีภายในพรุ่งนี้เช้า น้ำเสียงของเขาเยือกเย็นแต่ชัดเจน ทุกบัญชีของมันต้องถูกตรวจสอบทุกบาทและผมต้องการให้ชื่อของมันหายไปจากทุกเอกสารในบริษัท ครับท่านผมจะจัดการทันที เสียงตอบรับจากปลายสายหนักแน่น เมื่อวางโทรศัพท์เขาหันกลับมามองลูกสาวอีกครั้ง เธอยังนอนนิ่งดวงหน้าซีดแต่เปลือกตาเริ่มกระตุกเล็กน้อย ชายชราเอื้อมมือไปลูบเส้นผมของเธอเบาๆ ลูกฟื้นเถอะนะ เสียงเขาแผ่วราวเสียงกระซิบในพายุ คนเลวแบบนั้นจะไม่ได้อยู่ในโลกที่ลูกต้องกลัวอีกต่อไป ด้านนอกหน้าต่างฝนกระทบกระจกดัง ปอแปะ เสียงนั้นประสานกับเสียงหัวใจของประธานที่เต้นแรงเป็นจังหวะ ในอีกฟากของเมืองชายหนุ่มผู้เป็นอดีตสามีเดินอย่างไร้จุดหมาย เสื้อผ้าเปียกโชกรองเท้าขาด เขาแวะหลบฝนในร้านเหล้าเล็กๆข้างทาง ในมือมีเพียงโทรศัพท์ที่แบตใกล้หมด หน้าจอขึ้นข้อความจากธนาคาร บัญชีของคุณถูกระงับชั่วคราวเนื่องจากคำสั่งศาล เขาทรุดนั่งลงตรงนั้น หัวใจเหมือนแตกเป็นเสี่ยง ในหัวเต็มไปด้วยเสียงตะโกนของพ่อตา เสียงกรีดร้องของภรรยา และเสียงหัวเราะของคนในออฟฟิศที่มองเขาด้วยความรังเกียจ เขายกแก้วเหล้าขึ้นดื่มจนหมดแล้วหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ทั้งหมดนี้เพราะเธอ แต่ในทันทีเสียงหนึ่งในหัวกลับตอบกลับมาเบาๆ หรือเพราะฉันเองกันแน่ เช้าวันถัดมา ข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ฉบับใหญ่พาดหัว ผู้จัดการบริษัทดังถูกไล่ออกและถูกดำเนินคดีฐานทำร้ายร่างกายภรรยาท้องอ่อน รูปของชายหนุ่มถูกตีพิมพ์เต็มหน้า ผู้คนในโลกออนไลน์เริ่มแชร์ข่าวกันอย่างรวดเร็ว เสียงตำหนิเสียงสาปแช่งและคำประณามหลั่งไหลเข้ามาทุกช่องทางในขณะเดียวกันที่โรงพยาบาล ลูกสาวของประธานลืมตาขึ้นช้าๆดวงตาของเธอพร่ามัวแต่เมื่อเห็นพ่อเธอก็พยายามยิ้ม พ่อ เสียงของเธอเบาเหมือนลมหายใจ ลูกลูกอยู่ไหน ประธานยื่นมือไปจับมือเธอ ปลอดภัยแล้วลูกเด็กปลอดภัย น้ำตาของเธอไหลทันที เธอกุมมือพ่อไว้แน่นร่างสั่นสะท้านด้วยความโล่งใจและเศร้าในเวลาเดียวกัน เขาเขาอยู่ไหน เธอถามเสียงเบาดวงตาสั่นระริกด้วยความกลัว ประธานมองลูกสาวนิ่ง ในดวงตาของเขามีทั้งความอ่อนโยนและความแข็งกร้าว เขาจะไม่มีวันได้เข้าใกล้ลูกอีก เขาจะต้องชดใช้ทุกอย่างที่ทำไว้ หญิงสาวหลับตาน้ำตาไหลซึม พ่ออย่าทำอะไรเกินไปเลยนะ แต่ชายชราไม่ตอบ เขาเพียงลุกขึ้นเดินออกจากห้องอย่างเงียบงันและหยุดอยู่ตรงหน้าต่างมองฝนที่ยังตกลงมาไม่ขาดสาย ในใจของเขาไม่มีคำว่าพอ มีเพียงความต้องการที่จะให้ชายคนนั้นได้รู้สึกถึงความสูญเสียเช่นเดียวกับลูกสาวของเขา ค่ำวันเดียวกัน ในห้องขังแคบๆของสถานีตำรวจ ชายหนุ่มนั่งก้มหน้าอยู่มุมหนึ่ง ข้อมือถูกใส่กุญแจมือแน่น ตำรวจเดินเข้ามาวางเอกสารตรงหน้ามีคำสั่งศาลเรียกคุณเข้าฟังการพิจารณาคดีพรุ่งนี้เช้า เขาเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำ ผมแค่โมโหผมไม่ได้ตั้งใจให้มันถึงขนาดนั้น แต่ตำรวจเพียงส่ายหน้า บางสิ่งเมื่อทำไปแล้วไม่มีใครแก้คืนได้ เสียงฝนยังคงตกอยู่ด้านนอก หยดน้ำไหลผ่านลูกกรงเหล็กที่เย็นเฉียบ และในใจของชายหนุ่มมีเพียงคำถามที่ไม่มีคำตอบ ว่าทำไมเขาถึงปล่อยให้โกรธเพียงชั่ววูบทำลายทั้งชีวิตของตนเองและชีวิตของคนที่รักเขาที่สุด รุ่งเช้าวันถัดมา แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านหน้าต่างห้องขัง ฝนหยุดตกแล้วแต่กลิ่นดินเปียกยังอบอวลอยู่ในอากาศ ชายหนุ่มนั่งนิ่งอยู่บนพื้นเย็นเฉียบ เสื้อผ้าที่เปื้อนโคลนยังคงชื้นเขาไม่หลับตลอดทั้งคืน ในหวนเวียนแต่ภาพของภรรยา ใบหน้าซีดขาวของเธอขณะล้มลงกับพื้นยังคงตามหลอกหลอน เสียงฝีเท้าตำรวจดังขึ้นหน้าห้อง เตรียมตัวไว้จะพาไปศาล เขาถูกใส่กุญแจมือ ก้าวออกจากห้องขังด้วยความอ่อนแรง แสงเช้าที่กระทบใบหน้าแสบตา แต่เขาไม่กล้าหลบเพราะมันยังดีกว่าความมืดในใจ ในห้องพิจารณาคดี บรรยากาศเงียบและหนักอึ้ง เสียงผู้พิพากษาดังขึ้นอย่างชัดเจน จำเลยถูกตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายภรรยาซึ่งกำลังตั้งครรภ์เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส ชายหนุ่มหลุบตา เสียงกระซิบของนักข่าวและผู้คนรอบห้องดังคล้ายคลื่นซัด เขาเห็นพ่อตานั่งอยู่แถวหน้า ชายชรานั่งนิ่งสายตาแข็งกร้าวไม่มีแม้แต่แววความสงสาร ผม ผมขอโทษครับผมเสียใจจริงๆ น้ำเสียงของเขาสั่น ผมไม่ได้ตั้งใจให้ลูกในท้องเป็นอะไรผมเพียงแค่ พอ เสียงประธานดังขึ้นก้องทั่วห้องพิจารณา ทุกคนหันมามองทันที เขาลุกขึ้นยืน มือสั่นแต่เสียงมั่นคง นายไม่ได้แค่ทำร้ายลูกสาวฉันนายทำลายชีวิตคนบริสุทธิ์ในท้องของเธอด้วย ผู้พิพากษาพยักหน้าเรียกให้เจ้าหน้าที่พาเขากลับไปนั่ง แต่บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น เมื่อถึงเวลาตัดสิน ผู้พิพากษาอ่านคำพิพากษาช้าๆ จำคุกสิบปีโดยไม่รอลงอาญาและชดใช้ค่าเสียหายตามที่โจทก์ร้องขอเต็มจำนวน เสียงค้อนเคาะดัง ปัง ชายหนุ่มทรุดลงทันทีน้ำตาไหลอาบแก้ม โลกทั้งใบของเขาพังลงตรงหน้า ในอีกด้านหนึ่ง ประธานหันไปมองลูกสาวที่นั่งอยู่ข้างทนาย เธอสวมชุดสีขาวเรียบผมถักเปียหลวมๆ ใบหน้ายังซีดแต่แววตาเข้มแข็งกว่าครั้งไหนๆ เธอก้มศีรษะให้ผู้พิพากษาเบาๆ จากนั้นหันไปมองอดีตสามีเพียงชั่วขณะ ไม่มีความโกรธในสายตามีเพียงความว่างเปล่าและเศร้าลึก ฉันให้อภัยนายแต่ฉันจะไม่มีวันลืม เสียงเธอเบาแต่ชัดเจน ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงเรื่อ เขาอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงสะอื้นในอกกลับกลืนทุกคำไป หลังจากศาลปิด ฝนเริ่มตกอีกครั้งเหมือนฟ้าร่วมเศร้า ประธานเดินออกจากศาลพร้อมลูกสาวและทารกในอ้อมแขนของพยาบาล เด็กน้อยหลับสนิทไม่รับรู้ถึงความวุ่นวายรอบตัว เสียงฝนกระทบร่มเป็นจังหวะ แต่ในใจของชายชรามีเพียงความคิดเดียว จากนี้ไปฉันจะเลี้ยงเขาให้รู้ว่าความรักต้องไม่ปะปนกับความโกรธ หลายเดือนผ่านไป บ้านของประธานกลับมามีแสงไฟและเสียงหัวเราะอีกครั้ง ลูกสาวของเขาเริ่มยิ้มได้มากขึ้น เธอมักอุ้มลูกชายเดินเล่นในสวนหลังบ้าน เด็กน้อยยื่นมือจับดอกไม้ในอากาศอย่างไร้เดียงสา แต่ในยามค่ำ เมื่อทุกคนเข้านอน ชายชรามักนั่งอยู่ในห้องทำงานเงียบๆ มองรูปถ่ายของลูกสาวในวันแต่งงานแล้วถอนหายใจยาว ความรักที่ผิดมันทำลายทุกอย่างได้จริงๆ เขาพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะหันไปมองหลานน้อยผ่านกระจกอีกครั้ง แต่ความรักที่แท้จริงมันจะเยียวยาทุกสิ่ง ขณะเดียวกันในเรือนจำ ชายหนุ่มนั่งอยู่บนเตียงเหล็กมองท้องฟ้าที่มืดผ่านลูกกรง เสียงฝนจากด้านนอกดังเข้ามาเบาๆ เขาเขียนจดหมายลงบนกระดาษแผ่นเล็ก ถึงเธอและลูกของเรา ผมไม่รู้ว่าเธอจะให้อภัยผมหรือไม่แต่ทุกวันในที่นี่ผมคิดถึงแค่สองคนเท่านั้น ผมอยากให้ลูกโตขึ้นโดยไม่ต้องรู้จักความรุนแรงเหมือนผม ถ้าวันหนึ่งเธอได้อ่านข้อความนี้จงรู้ไว้ว่าผมเสียใจที่สุดในชีวิต เขาพับจดหมายใส่ซองส่งผ่านเจ้าหน้าที่ ไม่มีชื่อผู้รับไม่มีที่อยู่ มีเพียงคำว่าฝากไว้กับความทรงจำ ด้านนอกเรือนจำ ฝนหยุดตก และสายรุ้งอ่อนๆปรากฏบนขอบฟ้า ราวกับเป็นสัญญาณเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่ทั้งสองคนจะต้องเดินต่อ แม้จะอยู่คนละเส้นทางแต่ยังคงมีอดีตเดียวกันที่ไม่มีวันลืม หลายปีผ่านไป เสียงหัวเราะของเด็กชายตัวเล็กก้องอยู่ในบ้านหลังเดิมที่ครั้งหนึ่งเคยมีน้ำตา ตอนนี้เขาอายุห้าขวบแล้วดวงตาใสและรอยยิ้มสดใสเหมือนแม่ไม่มีผิด ทุกเช้าเขาจะวิ่งเข้าไปในห้องทำงานของคุณตา กระโดดขึ้นเก้าอี้หนังตัวใหญ่แล้วพูดเสียงดัง ตาครับผมอยากไปโรงเรียนแล้ว ชายชราเงยหน้าขึ้นจากกองเอกสาร แววตาที่เคยเข้มแข็งเย็นชากลับอ่อนลงทุกครั้งที่เห็นใบหน้าเล็กๆนั้น เขายิ้มมองหลานชายด้วยความภูมิใจ ไปสิลูกวันนี้ตาจะไปส่งเอง ในรถคันเดิมที่เคยขับด้วยความโกรธในคืนพายุ ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยเสียงเพลงเด็กและเสียงหัวเราะ หญิงสาวนั่งข้างๆยิ้มเงียบๆมองลูกชายเล่นตุ๊กตาในเบาะหลัง เมื่อถึงหน้าโรงเรียน เด็กชายโบกมือลาก่อนหันกลับมาพูด แม่ครับตาครับผมจะเป็นคนเก่งเหมือนพ่อ คำพูดนั้นทำให้ทั้งคู่ชะงัก หญิงสาวนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนยิ้มบางๆใช่ลูกขอแค่ลูกเป็นคนดีเหมือนแม่ก็พอ ชายชราไม่พูดอะไรเพียงแต่มองตามร่างเล็กที่วิ่งเข้าไปในโรงเรียน ในใจของเขารู้ดีว่าเด็กคนนั้นคือเหตุผลเดียวที่ทำให้ชีวิตของครอบครัวนี้ยังคงยืนอยู่ได้ หลังจากส่งหลานเสร็จ ชายชราและลูกสาวกลับบ้าน บนโต๊ะในห้องรับแขกมีจดหมายวางอยู่หนึ่งฉบับ ไม่มีชื่อผู้ส่งแต่ลายมือบนซองกลับคุ้นตาอย่างประหลาด หญิงสาวหยิบมันขึ้นมามือสั่นเล็กน้อย เมื่อเปิดออกกลิ่นกระดาษเก่าก็ลอยออกมา ตัวอักษรที่ค่อยๆปรากฏตรงหน้าทำให้หัวใจของเธอเต้นแรง ถึงเธอและลูกชายของเรา ผมไม่รู้ว่าจดหมายฉบับนี้จะถึงหรือไม่แต่ผมต้องเขียนเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่ผมยังทำได้ในที่แห่งนี้ ทุกวันในเรือนจำผมเฝ้าคิดถึงคืนที่ผมทำร้ายเธอและสิ่งที่ผมเสียไปมันไม่มีอะไรชดใช้ได้เลย ผมไม่ขอให้เธอให้อภัยแต่อยากให้เธอรู้ว่าผมกำลังเปลี่ยนตัวเองผมเลิกโกรธเลิกเกลียดและเริ่มภาวนาให้เธอมีความสุข หญิงสาวอ่านช้าๆน้ำตาเริ่มไหล ชายชราเงียบไม่พูดอะไร เขาเพียงวางมือบนไหล่ของลูกสาวเบาๆจดหมายยังเขียนต่อ ลูกของเราผมไม่กล้าหวังว่าจะได้เจอเขาแต่ผมหวังว่าเขาจะโตมาอย่างเข้มแข็งและไม่เป็นเหมือนผม บอกเขาด้วยว่าผมรักเขาแม้จะไม่มีสิทธิ์พูดคำนี้อีกแล้ว ผมจะพ้นโทษในอีกไม่กี่ปีแต่ผมจะไม่ไปหาถ้าเธอไม่ต้องการผมเพียงอยากรู้ว่าเธอปลอดภัยก็พอ เธอวางจดหมายลงบนโต๊ะ เงียบอยู่นานก่อนพูดเบาๆ พ่อเขาเขียนจากใจจริงใช่ไหมคะ ชายชรามองลูกสาวนิ่ง แววตาของเขามีทั้งความเจ็บปวดและความเมตตา บางทีเวลาที่อยู่กับความผิดของตัวเองนานพอ มันก็ทำให้คนเปลี่ยนได้ หญิงสาวพยักหน้า เธอหันไปมองกรอบรูปที่วางอยู่บนตู้ รูปถ่ายในวันแต่งงานของเธอที่พ่อเคยจะเผาทิ้งแต่กลับเก็บไว้อย่างเงียบๆตลอดหลายปี พ่อบางทีเขาคงเสียใจมากจริงๆ แต่ฉันยังไม่พร้อมจะให้อภัย ชายชราพยักหน้าเบาๆลูกไม่จำเป็นต้องให้อภัยทันทีแต่ต้องไม่ให้ความเกลียดอยู่ในใจนานเกินไป เวลาผ่านไปอีกหลายเดือน หญิงสาวเริ่มกลับมาทำงานในบริษัทของพ่อ เธอกลายเป็นรองประธานคนใหม่ ผู้คนในบริษัทให้ความเคารพเพราะเธอทั้งอ่อนโยนและเด็ดขาด วันหนึ่งเธอได้รับจดหมายอีกฉบับจากเรือนจำ เป็นข้อความสั้นๆเขียนด้วยลายมือเดิม วันนี้ผมได้รับอนุญาตออกมาทำงานภายนอกช่วงสั้นๆผมเพียงอยากรู้ว่าลูกของเราสบายดีไหม ผมจะไม่เข้าใกล้แค่ขอเห็นเขาไกลๆก็พอ หญิงสาวนั่งเงียบอยู่นาน ความทรงจำในอดีตไหลกลับมาทั้งความเจ็บปวดความกลัวและความรักที่ยังเหลือร่องรอยอยู่ คืนนั้น เธอขับรถไปยังสนามเด็กเล่นใกล้บ้าน ลูกชายกำลังเล่นชิงช้าหัวเราะเสียงดัง แต่ที่มุมหนึ่งของสวนมีชายคนหนึ่งยืนอยู่ในชุดทำงานสีหม่นหมวกแก๊ปปิดหน้า เขายืนนิ่งมองเด็กชายด้วยสายตาอบอุ่น เมื่อสายตาของเขาและหญิงสาวสบกัน เขาเพียงก้มหัวช้าๆแล้วหันหลังเดินจากไปโดยไม่พูดอะไร เธอยืนมองตาม น้ำตาไหลเงียบๆไม่รู้ว่ามันคือความเศร้าหรือการให้อภัยที่ค่อยๆเริ่มงอกขึ้นในใจ ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ไหวเบาๆเสียงหัวเราะของเด็กชายยังดังต่อเนื่อง และในแสงอาทิตย์ยามเย็นเงาของแม่และลูกทอดยาวบนพื้นหญ้า ข้างหลังเงาของชายอีกคนหายไปกับลม เหลือเพียงความทรงจำที่แผ่วเบาแต่ไม่อาจลืมตลอดกาล